สวัสดีครับเพื่อนๆซ่อม power amp นะครับ สัญญาณบางช่องไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็จอไม่มีตัวอักษรขึ้น จอแตกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาดูเลยนะครับเพื่อนๆมีอะไรไหม้ดำอยู่หรือเปล่า นะครับ ภายในนะครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้เนาะ เป็นซิงค์ยาวนะเนี่ย หนึ่งซิงค์นี่มี2ชั้น นะครับ ซิงค์ยาวเลย ก็ มีรอยไหม้ดำๆนะดำๆอยู่อย่างนี้นะ โอ้ นะครับ เสียหายเป็นบางช่อง ก็ดังเป็นบางช่อง เท่าที่เห็นก็1ช่องแล้วล่ะที่เป็นปัญหานะมันดำนะ แล้วทีนี้มี ยังไงบ้างล่ะทีนี้มีตัวไหนบ้างล่ะตัวนี้1ใช่ไหม น่าจะ1นะเพราะว่าเห็นไฟเขาค้างอยู่แบบนี้เนาะ อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับช่องอื่นก็ไฟเขาก็ ลงอยู่ตัวนี้ค้างนะครับแต่ดังไหมก็ทดสอบทดลองกันทีนะครับ จากการทดลองนะครับก็เสียชนิดเดียวนี่แหละครับ1นี่แหละ ตัวอื่นก็ดังหมดเลยนะ ครับดังหมดละ มีปัญหาที่ชแนล ที่มีรอยดำไหม้นั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็ <laughs> ว่าจะอะไรเสียบ้างล่ะทีนี้ โอ้ยเละตุ่มเป๊ะเลยเนี่ย มุนเนี่ย เพื่อนๆครับ เคยมีการไหม้จนวงจรลายวงจรทะลุเลยนะเพื่อน ทะลุเลยเนี่ย นะครับ ขาอะไรก็ขาดเลยเนี่ย ช็อตหนักรุนแรงนะครับ โอ้ ทีนี้ในการซ่อมต้องรื้อหมดเลยนะครับ ออกมาหมดเนี่ยครับตอนนี้แผ่นนี้ก็มี2 channel นะครับ มี2ช่อง ถ้าเกิดว่าก็ตัด มาก็ดีเหมือนกันนะทำซิงค์เนี่ยให้มันเป็น2ชิ้นนะครับ <laughs> เพราะอะไรเพราะ channel ไหนเสียก็ถอดเฉพาะ channel นั้นออกมานะแต่นี่ ถอด2 channel นะครับ หมุนออกมาหมดเลยนะเนี่ยถึงจะมาเปลี่ยนอะไรพวกอานี่ได้นะ โอ้นะครับ เยอะอยู่ ถอดออกจากเครื่องแบบนี้นะครับทีนี้ก็หมุนน็อต ถอดตัวเสียตัวดำๆนี่ออกนะครับ โอ้โหเฮ้ยดำคักเนี่ย รื้อออกมานะครับเพื่อนรื้อออกมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ โอ้ย โอ้โห ยอดมาก เละเลยครับนะ ลายวงจรเละเลย อะไรจะไหม้ขนาดนี้ ไหม้โพดได้ไหม้แห้งโพดแล้วนะนี่ก็ได้ ทีนี้การดำเนินการก็คงจะต้องตรวจเช็คดูทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวไหนก็เสียบ้างนะครับและตัวต้านทาน มีขาดหรือไม่อย่างไรนะครับ ตัวดำๆนี่ก็ต้องถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็ดูลายวงจรเขาหน่อยนะครับ มีการทะลุลงไปไหมนะครับ ตัวต้านทาน ถ้าเกิดว่ามันดำๆแบบนี้เราก็ดูตัวอย่าง นะครับ หรือว่า ในด้านที่มันไม่ได้เสียหายแล้วก็ดูตัวอย่างได้นะครับ อย่างเช่นตัวต้านทานที่มีการเปลี่ยนก่อนหน้านี้ นะครับ เขียว น้ำเงิน ดำ เงิน น้ำตาล ตัวนี้ 5.6 โอห์ม ตัวนี้ ตาลดำ ทองทอง ทองทองหรือเงินทอง ทองทองวะ โอ้เงินทอง โอ้ โอ้ 0.1 โอห์ม ต้องดูนะครับว่า R 0.1 โอห์มเนี่ยใส่แทนตำแหน่ง R 5.6 โอห์มได้ไหมนะครับ ต่างกันเยอะอยู่นะครับ R 5.6 โอห์มนะครับ 5.6 โอห์ม ตัวนี้ 0.1 โอห์ม มันก็ต่างกันอยู่นะ ครับ มาดูต่อไป ก็มีทรานซิสเตอร์ที่แตกอยู่ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มีเบอร์นะครับ 5551 นะครับ ก็คือเช็คหานั่นแหละครับ ทุกอย่างก็มี โอกาสที่จะเสียได้นะครับ รวมไปถึงตัวขาขาด ตัวขาไม่ขาดก็ต้องเช็คด้วยนะครับ นะครับ ที่แน่ๆก็อย่าลืมนะทรานเตอร์ตัวใหญ่นี่แหละ เป็นตัวช็อตเริ่มแรกแล้วก็ส่งผลถึงตัวอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ตัวไหนดำๆก็เอาออกก่อน เบอร์ มีพิมพ์ไว้ที่แผ่นวงจรนะครับ จะทำความสะอาดออกนะครับถ้าเกิดว่าไม่เห็นก็ดูอีกฝั่งนะ เปรียบเทียบกันนะครับ ทยอยเอาอะไหล่ตัวที่เสียหายออกนะครับแล้วก็ทยอยเอาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆใส่พวก R พวกทรานเตอร์พวกนี้ได้ นะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ได้แล้วนะทีนี้มันจะไม่ตรงนะใส่ทดลองได้อยู่เนี่ย นะครับเพราะว่าเขาจะไป อยู่ที่ซิงค์เขาจะมีจุดหมุนน็อตนะครับ คือใส่เข้าไปก็คงจะไม่ตรงแน่นอนนะก็ใส่ทดลองได้นะ แต่ใส่เข้าไปให้มันมั่นคงให้มันตรงเป๊ะเลยก็คงจะลำบากอยู่นะครับจุดนี้นะ ตรงที่เขาเสียหายขาขาดเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะครับตัวนี้ โอ้โหนะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเอาออกกันนะครับเพื่อนเอาออก น่าจะเป็นการโมเลย นะครับ ตัว R เนี่ย 0.1 โอห์มนะครับตัวนี้ ด้านที่เขาไม่ได้เป็นไรไม่เสียหายเนี่ยผมตรวจเช็คยกขึ้นดูแล้วเนี่ยมันเขาเป็น 5.6 โอห์มนะครับ 5R6 เนี่ย 5.6 โอห์มเนี่ย 5. โอห์มทั้งหมดเลยนะตำแหน่งแบบนี้ แต่ว่าใส่ 0.1 มาอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเอาออกนะครับ R โมตัวนี้นะเอา 5.6 นั้นใส่นะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะลำบากหน่อยนึงนะเพราะว่าลายวงจรเขาเป็นแบบนี้นะผมต้องเช็คต้องไล่ดูนะ โอ้ยเนี่ย เสียหายหนักอะดิแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ค่อยๆทำไปนะเพื่อนเด้ นะครับ อ้าวก็ นะครับ เยอะอยู่นะ ตัว R เนี่ยผมหายากเลยบางค่านะ บางค่าหาลำบากเลยนะครับ แต่มันก็เป็น R ปกตินะแต่บางค่าไม่มีขายไม่มีขายแล้วพวกนี้ผมต้องหานะก็เลยลำบากหน่อย อย่างเช่น 8.2